สำหรับเหยื่อแข่งนะครับ ที่มีหลายๆคนถามมา เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ ขนมปังที่ผมใช้ก็ มันเข้ามาแต่ละอาทิตย์หรือว่าแต่ละ วาระเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ตรงนี้เรามี ขนมปังที่ เป็นปอนนะครับ เป็นกะโหลก แล้วก็เป็นฝาเข้ามานะครับ แล้วก็มีไส้ด้วยนะ ไส้นี่ก็จะเป็นไส้คะรวม ที่เราสั่งมาแต่ละครั้งก็ไม่ได้เป็นไส้คัดแยกนะครับ ไส้ก็มีอยู่หลายชนิดนะครับ มีไส้คัดแยกก็คือว่า เป็นไส้ใบเตยเลย เป็นถั่วแดงเลย เป็นเผือกเลยแบบนั้นก็ต้องสั่งอีกลักษณะหนึ่ง แต่ว่าในที่นี้ก็เป็นไส้รวมนะครับ ส่วนหัวเชื้อเนี่ยที่ผมใช้เนี่ย เบสหลักๆเลยเนี่ยก็ ใช้ให้ทั่วถึงนะ แต่ถ้าหลักๆเลยก็คือว่าขนมปังสิบโลเนี่ยใช้ชิปประมาณหนึ่งกิโล ก็จะใช้หนักๆเลยเพราะว่าสามารถ ปรุงแต่งได้ แต่ถ้าเป็นปลาเล็กก็ลดลงไปนะ ถ้าเป็นปลาไซส์โลถึงสามโลเนี่ยเราก็ใช้สิบโลต่อชิปครึ่งโลก็ได้ แล้วผมก็จะใส่ถั่วแดงกับมะพร้าวเขียวร่วมกันไปด้วยนะครับ เพื่อว่าอันนี้มีหอม อันนี้มี มีมีกลิ่นธรรมชาติ หรือว่ามีกลิ่นเปรี้ยวหอมนะของถั่วแดงลงไปด้วย ถ้าเป็นปลาใหญ่ก็ถอดมะพร้าวเขียวออกไป หรือว่าใส่น้อยลงก็ได้อยู่ที่บ่อนะ เสร็จแล้วเราก็ปั่น ปั่นรวมไปเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องเนี่ยก็จะปั่นรวมไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องผสม ผสมทีหลังสำหรับผมเนี่ย ผมมีเครื่องเนี่ยผมก็จะปั่นรวมไปเลย ก็จะออกมาสภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนครับ โอเคนะครับ ผมดับเครื่องแล้ว เวลาปั่นรวมเนี่ยมันดีตรงที่ มันคลุกเคล้าให้กับเรา มันคลุกเคล้าให้กับเราเสร็จเลย เราไม่ต้องมาเสียเวลาคลุกเลย แต่ว่าถ้าเราไม่มีเครื่องเราก็ใช้มือคลุกหรือว่าใช้ภาชนะที่สามารถคลุกได้ครับเนี่ยออกมาก็รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ ส่วนคุณสมบัติเนี่ยต้องมีความชื้นพอที่เราจะ ปั้นและตีได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นขนมปังบ่อแข่งเนี่ยส่วนมากก็จะไม่ใส่น้ำนะครับ ก็จะต้องใช้คุณสมบัติของขนมปัง เวลาที่เราไปใส่น้ำเนี่ย ก็เพื่อไปแต่งเหยื่อที่หน้างานให้มันเหนียวให้มันจมเร็ว หรือว่าเพื่อแก้ไขสถานการณ์ ที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนั้นค่อยไปแต่งที่บ่ออีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อแข่งนะครับ ที่ทำใหม่ๆ แล้วก็สามารถไปตกได้เลยแต่ที่ผมใช้เนี่ยผมจะทำอีก step หนึ่ง ส่วนมากจะไม่เอาไปตกได้เลย แบบนี้ก็ตกได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้เหนือชั้นขึ้นไปอีก